การตรวจสอบ Error Code Error Code เอฟ ศูนย์ คือตัวป้องกันการเกิดน้ำแข็งตัดการทำงาน Error เอฟ ศูนย์ ปัญหาจากสารทำความเย็นในระบบมีปริมาณน้อย การตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของ Error เอฟ ศูนย์ ใส่สายเกจน้ำยาด้าน low เพื่อวัดแรงดันน้ำยาว่ามีปริมาณน้ำยาในระบบหรือไม่ ตรวจสอบและอ่านค่าปริมาณน้ำยา ต้องมีไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ การตรวจสอบหาตำแหน่งรอยรั่วโดยใช้ฟองสบู่หรือสังเกตคราบน้ำมันตามแนวท่อน้ำยา และข้อต่อแฟนัส โดยสังเกตจากคราบน้ำมันที่เกาะตามผิวท่อ ใช้ฟองสบู่เพื่อหาจุดรั่วตามจุดต่อแฟนัส การตรวจเช็คความสะอาดของแผ่นกรองอากาศและความสะอาดของแผงคอยล์ เอฟ ซี ยู แผงกรองอากาศหรือฟิลเตอร์มีฝุ่นอุดตันทำให้เครื่องปรับอากาศไม่สามารถแลกเปลี่ยนความร้อน และทำให้คอยล์เป็นน้ำแข็งจนเกิด Error เอฟ ศูนย์ สรุปสาเหตุของการเกิด Error เอฟ ศูนย์ หนึ่ง แรงดันน้ำยาในระบบมีปริมาณน้อย สอง เกิดการรั่วไหลของน้ำยาในท่อหรือตามจุดต่อต่างๆในระบบท่อน้ำยา สาม เอฟ ซี ยู สกปรก แผงกรองอากาศมีฝุ่นอุดตัน สี่ เอฟ ซี ยู สกปรก แผงคอยล์สกปรกมีฝุ่นอุดตัน Error Code เอช สาม การตัดทำงานของคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ overload สาเหตุการเกิด Error Code เอช สาม สารทำความเย็นในระบบมีน้อย คอมเพรสเซอร์ทำงานมีความร้อนสูง แนวทางการตรวจสอบ การตรวจสอบความสะอาดของ เอฟ ซี ยู และ ซี ดี ยู ฟิลเตอร์และแผงคอยล์ เอฟ ซี ยู สะอาดหรือไม่ แผงคอยล์ เอฟ ซี ยู สกปรก ทำให้การทำความเย็นภายในห้องทำได้ไม่ดี คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลา คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักและตัด overload แผงคอยล์ร้อน ซี ดี ยู สกปรก มีฝุ่นเกาะอุดตัน ทำให้การระบายความร้อนไม่ดี คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักมีความร้อนสูง ใส่สายเกจน้ำยาด้าน low เพื่อวัดแรงดันน้ำยาในระบบมีปริมาณมากหรือน้อยเกินไป ค่าแรงดันน้ำยาน้อยทำให้เครื่องปรับอากาศทำความเย็นได้ช้า และคอมทำงานตลอดเวลา ค่าแรงดันน้ำยามากเกินไปทำให้คอมเพรสเซอร์กินกระแสสูงและตัด overload ตรวจสอบค่ากระแสคอมเพรสเซอร์ขณะที่ทำงาน ว่ากินกระแสเกินพิกัดที่เครื่องระบุไว้หรือไม่ ที่เครื่อง ซี ดี ยู จะมี nameplate ระบุค่ากระแส rate load แอมป์ของคอมเวลาทำงาน ค่ากระแสคอมเพรสเซอร์เมื่อทำงานกินกระแสสูงเกินที่ nameplate ระบุไว้จนตัด overload ตรวจสอบการระบายความร้อนของ ซี ดี ยู สามารถระบายลมร้อนได้ดีหรือไม่ ซี ดี ยู อยู่ในตำแหน่งที่ระบายความร้อนไม่ได้ ลมร้อนวนกลับเข้าเครื่อง จนทำให้เครื่องระบายความร้อนไม่ได้ สรุปสาเหตุการเกิด Error Code เอช สาม หนึ่ง เอฟ ซี ยู และแผงฟิลเตอร์สกปรก ทำให้ห้องทำความเย็นไม่ดี คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลา และคอมร้อนจนตัด overload สอง แรงดันน้ำยาในระบบมีน้อย ทำให้ห้องไม่เย็นและคอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลา จนร้อนและตัด overload สาม ค่าแรงดันน้ำยามีมากเกินไป ทำให้คอมทำงานหนัก กินกระแสสูง และร้อนตัด overload สี่ ซี ดี ยู ระบายความร้อนไม่ดี คอมทำงานกินกระแสสูง Error Code เอช หก เกิดจากมอเตอร์ เอฟ ซี ยู ไม่ทำงาน สาเหตุมอเตอร์ไม่ทำงาน การตรวจสอบ ตรวจเช็คสายไฟที่เข้าแผง control ขั้วสายไฟที่ terminal เสียบแน่นหรือไม่ ตรวจสอบสายมอเตอร์และสายวัดรอบมอเตอร์ที่แผง control เอฟ ซี ยู ตรวจเช็คแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายเข้าแผง control เครื่อง เอฟ ซี ยู ใช้มิเตอร์เช็คแรงดันไฟฟ้า หรือเมนไฟฟ้าที่จ่ายเข้าเครื่อง เอฟ ซี ยู ว่ามีแรงดันผิดปกติหรือไม่ ตรวจเช็คการหมุนของมอเตอร์ เอฟ ซี ยู มอเตอร์หมุนช้าหรือหมุนเบา หมุนมอเตอร์ด้วยมือเปล่า สังเกตว่ามีการติดขัดหรือฝืดหรือไม่ สรุปสาเหตุ Error Code เอช หก หนึ่ง สายไฟมอเตอร์หลุดหลวม หรือซ็อกเก็ตเสียบไม่แน่น สอง แรงดันไฟฟ้าที่จ่ายเข้าเครื่องมาผิดปกติ สาม มอเตอร์หมุนเบา หมุนช้า คาปาซิเตอร์เสื่อมสภาพ แผง control เสีย มอเตอร์หมุนฝืดหรือติดขัด มีเสียงดัง หรือเกิดจากแบริ่งเสื่อมสภาพ